สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกแล้วครับ อยู่ที่สวนสุขใจครับผม มื้อนี้ก็พาเบิ่งต้นมะม่วงที่สวนสุขใจครับ ว่ามันเป็นจั่งใดครับ มันมีหน่วยมีผลบ่ครับ พาเบิ่งครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มะม่วงเบาครับ มะม่วงเบากับลูกมะม่วงใหญ่ มะม่วงบ้านครับ ม่วงเบา มะม่วงใหญ่ มะม่วงบ้านของเฮานี่แหละครับเนาะ ก็เป็นดอกเป็นหน่วยหลายอยู่ครับ ก็เป็นตาได้กินอยู่ครับนี่ นี่ครับ เห็นบ่ แล้วกับต้นนี้เป็นหน่วยหลายครับ เป็นหน่วยกว่าทุกปีครับ ปีกายนี่ก็บ่หลายปานใด ปีนี้ก็เป็นเยอะครับ นี่เห็นไหมครับ ปีนี้ถือว่าเยอะเลยแหละครับนี่ ต้นเดียวนี่นะครับ เป็นหน่วยแบบนั้นนะครับ เป็นมะม่วงเบา มะม่วงใหญ่บ้านเฮานี่ครับ มะม่วงใหญ่ เอิ้นมะม่วงใหญ่ บ้านภาษาไทยเอิ้นมะม่วงอิหยังดอก แต่ว่าจะแซ่บอยู่นี่ เห็นบ่ ใกล้พอกินแล้วเด้ครับ ใกล้พอกินแล้วต้นนี้นะ สี่หน่วย ห้าหน่วย ตัวนี้ก็สามหน่วย สี่หน่วย โอ้ คืออยู่ครับ แต่ว่าปัญหาก็มีคือ ใกล้ทางครับ บาดที่นี่ ใกล้หนทางโพด ใกล้ทางก็ย้านคนมาลัก บาดที่นี่ก็เลยต้อง หมั่นคอยตรวจสอบแล้วครับ คอยตรวจสอบ คอยดูแล คอยตรวจตา ว่ามันเป็นจั่งใด มีคนมาบ่เนาะครับ มีคนมาเบิ่งบ่ มีคนมาเอาบ่ ก็ซ่อมไปแล้วครับ เพราะว่ามันก็ห้ามคนบ่ได้ มันใกล้ทางเนาะ ผู้ใดมาก็อยากอยู่ อยากเห็นหน่วยเป็นตาแซ่บก็ดี หน่วยสองหน่วยอาจสิบ่ยังหลาย ก็บ่เป็นหยังครับ ว่าแต่อย่าเอาหมดต้นก็พอ เห็นบ่ครับ ต่ำๆ เต็มดินครับ ต้นเดียวครับนี่ ต้นเดียวเป็นหน่วยก็ 30 หน่วย 40 หน่วยอยู่ดอกมื้อนี้ ปีนี้ ปีกายก็เป็นประมาณ 20 นะครับ ปีนี้ก็หลายเติบ ใหญ่พอกินแล้วครับ เพิ่นครับ เพิ่นบ่ ใหญ่ๆ ใกล้ทางก็สิบ่รอด คนเลาะข้างทางดอก แต่ก็บ่เป็นหยังครับผม บ่ได้ว่ากันครับ ให้อยู่ให้กิน บ่ได้ว่ากัน คือเก่าครับ ยังเหมือนเดิม บ่ได้ว่ากันครับผม บ่ได้ว่ากัน ไผสิจั่งใดก็บ่ได้ว่ากันเนาะ เอาโลด แนวมันห้ามกันบ่ได้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเบิ่งส่ำ ให้เบิ่งส่ำนี้แหละครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับเด้อ ช่อง YouTube สมบัติ ชัยนาท สวัสดีครับ